โครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ของกลุ่มจ้างแรงงาน ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 10 แปลง เป็น 5 ประสาน 2 แปลง 1. นายอธิวัฒน์ ปิยะนันท์วงศ์ เข้าร่วมโครงการ 3 ไร่ สระเก็บน้ำปริมาณคิวดิน 2,100 ลูกบาศก์เมตร ความลึก 5 เมตร เริ่มขุดวันที่ 1-4 พฤษภาคม 2564 2. นายมนตรี บุญพร้อมสุข เข้าร่วมโครงการ 3 ไร่ สระเก็บน้ำปริมาณคิวดิน 2,100 ลูกบาศก์เมตร ความลึก 5 เมตร เริ่มขุดวันที่ 6-9 พฤษภาคม 2564 3. นายองอาจ ถูกใจ เข้าร่วมโครงการ 4 ไร่ สระเก็บน้ำปริมาณคิวดิน 2,800 ลูกบาศก์เมตร ความลึก 5 เมตร เริ่มขุดวันที่ 22-24 พฤษภาคม 2564 4. นายสุวัฒน์ พรหมตุ้ม เข้าร่วมโครงการ 3 ไร่ สระเก็บน้ำปริมาณคิวดิน 2,100 ลูกบาศก์เมตร ความลึก 4 เมตร เริ่มขุดวันที่ 17-20 พฤษภาคม 2564 5. นางนงนุช จงถนอม เข้าร่วมโครงการ 5 ไร่ สระเก็บน้ำปริมาณคิวดิน 3,500 ลูกบาศก์เมตร ความลึก 5 เมตร เริ่มขุดวันที่ 9-16 พฤษภาคม 2564 6. นายเอกชัย ทิมาชัย เข้าร่วมโครงการ 5 ไร่ สระเก็บน้ำปริมาณคิวดิน 3,500 ลูกบาศก์เมตร ความลึก 5 เมตร เริ่มขุดวันที่ 6-13 มิถุนายน 2564 7. นายโสภณ ถูกใจ เข้าร่วมโครงการ 3 ไร่ สระเก็บน้ำปริมาณคิวดิน 2,100 ลูกบาศก์เมตร ความลึก 4 เมตร เริ่มขุดวันที่ 22-23 พฤษภาคม 2564 8. นางนนทิยา เดชบุญ เข้าร่วมโครงการ 3 ไร่ สระเก็บน้ำปริมาณคิวดิน 2,100 ลูกบาศก์เมตร ความลึก 4 เมตร เริ่มขุดวันที่ 23-26 พฤษภาคม 2564 9. นางสุวดี วงใจ เข้าร่วมโครงการ 3 ไร่ สระเก็บน้ำปริมาณคิวดิน 2,100 ลูกบาศก์เมตร ความลึก 5 เมตร เริ่มขุดวันที่ 2-6 มิถุนายน 2564 10. นายพิสิทธิ์ พรหมสุริยา เข้าร่วมโครงการ 5 ไร่ สระเก็บน้ำปริมาณคิวดิน 2,100 ลูกบาศก์เมตร ความลึก 5 เมตร เริ่มขุดวันที่ 27 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายน 2564 และได้เข้ารับการอบรมเชิงกลุ่ม คือ การขับเคลื่อนภาคเกษตรกรตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ กระบวนการเรียนรู้ครั้งที่ 4 ภายใต้โครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ บรรยายให้ความรู้โดย นายมโนช เทศอินทร์ ปราชญ์ชาวบ้าน ทั้งด้านพืช ปศุสัตว์ ด้านประมง และเข้าศึกษาดูงานในวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 และได้ทำการมอบปัจจัยการผลิต โครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ กรมพัฒนาที่ดิน สถานีพัฒนาที่ดินพะเยา สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 7 เพื่อให้เกษตรกรได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป